เป็นออฟไฮดมดีกว่าเนาอโอเคอ่ะเราจะใช้คอทเทจเบอร์เดย์เหรอไก่ขื่อแอปเปี้เบอร์เดย์ทูยูพี่ยังร้องไม่เป็นเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปหาก่อนได้เปิดคอดอ้ดีไหมกินเค้กไหมร้องกันนะแอปแปอะไร แฮปปี้เบิร์ธเดย์อะรอกระทงลูกร้องหน้ใจเย็นๆนะใจเย็นทุกคนจะเป่าแล้วมาไูพร้อมกันูพร้อมกันเดี๋ยวย่งยากอนอเลยโอ้ยอเออดัดังไปไม่ให้น้องออยอยอยยยอยยยยยยยอย

ดีเหรอว้าวจริงอย่าไปหน้านะอย่าไปหน้านะโอ้โหเรียบร้อยอย่าไปหน้าพี่บุ๋มนะอย่าไปหน้าอย่าไปหน้าพี่บุ๋มนะอย่าไปหน้าลุงพีทนะอย่าไปอย่าไปอย่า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 อยาอย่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 าอยาอย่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 าอยาอย่่อย่่อย่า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 อ ไอป้ายพี่เอนนี่ไม่ไม่มีไม่มีเช็ดมือก่อนไหมคะแอบกินเช็ดหรือเปล่าเช็ดมือไม่ดอไหมอมเหน่อยด๋อยไหมเช็ดมือก่อนไหมคะพเมือกี้เล่นมาเช็ดมือก่อนเนาะอ๋อนี่เช็ดมือเลยอ่ะพี่โชเช็ดมือก่อนอ่ะจะยา